Club Friday.
ดูแลลูกตั้งสามคนต้องใช้เวลาเยอะมากแล้วในแง่ความสัมพันธ์ระหว่างสองคนล่ะคะ เรามีเวลาของเราเองกันขนาดไหนยังไง
ก็ ฮารุเนี่ยจะตื่นตั้งแต่ประมาณหกโมงครึ่งหกโมงกว่าเนี่ยต้องตื่นแล้วถึงจะมีพี่เลี้ยงอะไรแต่ฮารุว่าจะต้องตื่นมาเพื่อมา อาบน้ำดูเขากินข้าวอาหารเป็นยังไงส่งเขาขึ้นรถไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลูกจะกลับมาอีกทีจากโรงเรียนก็ประมาณสี่โมงฮารุก็ต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่ลูกเข้านอนทุกคนพร้อมกันสักสองทุ่ม
ค่ะ
หลังจากสองทุ่มลูกตื่นทีคือหกโมงครึ่งแล้วเพราะฉะนั้นหลังจากสองทุ่มเป็นต้นไปก็จะเป็นช่วงเวลาของเราสองคน
อืม
เช่นวันนี้เราไม่เหนื่อยมากเราอยากดูหนังก็แวบไปดูหนังแวบไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
หรือแต่อย่างตอนกลางวันก็จะมีเวลาว่าง
เวลาว่างเราก็ไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามพยายามหาหาเวลาดูแลกันและกันเพราะรู้เชื่อว่าเหมือนแบบบางคนแบบมีลูกแล้วไม่มีเวลาดูแลหรอกพามึงสามีอะไรอย่างเงี้ยไม่จริงมาเรามีเวลาเล็กๆน้อยๆได้เช่นง่ายๆ
เราก็ไปออกกำลังกาย ครับ
เหนื่อยไหมวันนี้กินกาแฟหรือเปล่าแบบเวลามันหาได้ถ้าเราตั้งใจจะหา
อืม
เพราะฉะนั้นแบบข้ออ้างของการแบบไม่มีเวลาเนี่ยรู้ไม่เชื่อเลยอะไรถ้าเกิดเรา
อืม
set priority อะไรที่สำคัญในชีวิตเราอะไรที่ต้องทำอ่ะเวลามันจะหาได้เองค่ะรู้เชื่อแบบ
ใช่
อืม
แล้วเราสองคนมีความสุขกับการที่ คือการอยู่ด้วยกันสองคนเราก็มีความสุขแต่ผมเชื่อว่าเราสองคนมีความสุขมากกว่าเวลาได้อยู่กับลูกๆรวมตัวกันเป็นครอบครัวแบบรวมกันแล้วเป็นห้าคน
อืม ค่ะ
เราไปเที่ยวกันทุกอาทิตย์ไม่มีอาทิตย์ไหนที่ไม่ไปเที่ยวเอ่อเดี๋ยวก็อยู่จังหวัดนั้นเดี๋ยวก็อยู่จังหวัดนี้เดี๋ยวก็อยู่ประเทศนั้นเดี๋ยวก็อยู่ประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พอเราได้เห็นลูกมีความสุขสมมุติ เราไม่ต้องไปเล่นทรายกับเขาตลอดนี่เนาะสมมุติว่าเขาเล่นทรายเราก็นั่งชิลของเราดูลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ ใช้เวลาอยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วแล้วเรายิ่งเห็นเขามีความสุขเราก็แบบมีความสุขตามก็แบบเออเราเก่งเว้ยเราแบบดูสิ เราพาลูกมาเที่ยวได้ทุกอาทิตย์เลยนะเที่ยว เที่ยวทุกที่เลยนะคือ
คือสมัย
อีกแป๊บหนึ่งจะเป็นทอทอทอของบ้านเราเองแล้วอ่ะ
คนจะชอบบอกว่าเนี่ย ไม่ต้องรีบแต่งงานต้องมีรีบมีลูกหรอกเพราะว่า
เดี๋ยวไม่ได้เที่ยว
เดี๋ยวต้องเที่ยวกันก่อนฮารู้ว่าพอมามีลูกอะคนพบอย่างหนึ่งแล้วมัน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 เออว่ะมันจริงเพราะว่าการที่เรามีลูกเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะเที่ยวไม่ได้อย่างสมัยก่อนพัทยาเนี่ยไปกันสองคนนึกถึงพัทยาในคู่แบบแฟนกันก็จะแบบโห walking street ละ night life ละโหผับละดิสโก้อะไรอย่างเงี้ยคือในในหัวเราสองคนมีแค่นั้นจริงๆแต่พอเรามีลูกแล้วพาไปพัทยาที่เดิมอ่ะ
แล้ว
แต่มีลูกมาคือพัทยามี
สถานที่ให้เด็กเต็มเลย
มี มีเต็มเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบเออ
สวนน้ำสวนสัตว์
สวนน้ำสวนสัตว์
นั่งเรือขับเจ็ตสกีได้หมดเลย
เยอะมากคือมันแบบ แค่องศาความคิดเราเปลี่ยนนิดเดียวจริงๆอ่ะพัทยาที่เดิมอ่ะแต่แบบ แค่เนี้ยโอ้โหพัทยาไม่มีอะไรมากกว่าที่เราคิดเยอะมากแล้วก็กลายเป็นว่าเราสองคนได้เริ่มต้นเที่ยวใหม่ในอีกมุมมองหนึ่งอ่ะ
ใช่
มันมันเจ๋งออกค่ะรู้ว่ามันไม่เห็นจำเป็นเลยว่ามีลูกเราจะเที่ยวไม่ได้
ใช่เราก็เลยด้วยความที่เราเที่ยวตลอดเราก็เลยทำกุมารทราเวลก็คือ
อืม
ไม่ได้โปรโมทแค่เล่าให้ฟัง
<laughs> ชอบชอบชอบ
ไม่ได้โปรโมทอะไร
ไม่ไม่จะโปรโมทก็ได้ไม่ได้ว่า
พอหมดก็ได้แล้วแต่
ได้
อะไร
ไม่ไม่ไม่โปรโมทอะไรเลยมันแค่อยู่ในช่องกายฮารุแฟมิลี่ใน
ได้ได้เลย
YouTube
อ
เป็นรายการชื่อกุมารทราเวล
ืม อืม
ใช่ถ้าทำตาม
จะพาลูกไปเที่ยวอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะฮารุ
ทุกอาทิตย์ครับผม
จะเรียกลูกว่ากุมารสามตัวก็สามยอดกุมารแล้วก็พาสามยอดกุมารไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออ
สามยอดกุมาร ใช่ เออเป็นกุมารทราเวลก็จะแบบแต่ละอาทิตย์มันก็จะอยู่แต่ละที่แต่ละที่ทำกิจกรรมไม่เหมือนกันก็จะไปตั้งแต่กิจกรรมแบบไฮโซยันกาง
อืม
เขาแคมป์อะไรอย่างเงี้ยอืม
เต็นท์นอน อะไรแบบทำหมดเลยเขาก็จะได้เขาจะถามแล้วอาทิตย์นี้ไปกุมารทราเวลที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อยากจะ
ค่ะ
ใช่
หลายๆคู่เวลามีลูกแล้วอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องวิธีการเลี้ยงที่มันขัดกันหรือทะเลาะกันอะไรในเรื่องลูกมีไหมคะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่น่ามีเนาะคู่เราอ่ะ
เราชอบเลี้ยงลูกแบบไม่เลี้ยงลูกทั้งคู่ครับ
อธิบายตรงนี้สักนิดค่ะ
คือถ้าพูดให้มัน น่าเกลียดน้อยลงเอ้ยน่าเกลียดมากขึ้นคือคือแต่ถ้าเห็นภาพคือเลี้ยงลูกแบบขี้เกียจ
อืม
เลี้ยงลูกแบบขี้เกียจเลี้ยงอย่างเช่นอย่างที่กินกินข้าว
เออ คือขี้เกียจป้อนอ่ะ
ขี้เกียจป้อนแม่บอกพ่อขี้เกียจป้อนแบบไม่อยากป้อนลูกเพราะว่าป้อนอะไรเงี้ยแล้วก็กินข้าวเองลูกใส่รองเท้าเองลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เดินเดิน รถเข็นมีบางทีไม่เอาไป
แล้วก็เหมือนแบบ
คือขี้เกียจเข็นอ่ะ เดินเดิน อย่างเงี้ยเออแบบแบบ
เออ
คือง่ายๆอะค่ะรู้ว่าบ้านเราเหมือนมีกรอบเหมือนบ้านอื่นแหละค่ะรู้เชื่อทุกบ้านต้องมีกรอบแต่กรอบบ้านเรามันอาจจะกว้างมากใหญ่มากให้เขาได้ลองแต่ว่าสุดขอบแล้วเรารู้ว่ามันมันมันสุดของเราสอง
ง่ายๆอืม
เราดูแลเรื่องความ
คน
อ่
ปลอดภัยดูแลเรื่องทุกอ่ย่างเล
ใช แค่
าใช
ย
นั้นถ้ามันมากเกินแต่เราก็ตบกลับมานิดนึงเขาก็ยังเดินอยู่อะไรอย่างเงี้ย
่ ถูกต้อง ถูกต้อง
ค่ะ มาถึงวันนี้จากการเริ่มต้นที่ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองว่าเราจะคบใครคนหนึ่งได้นานขนาดไหนวันนี้รวมถึงการใช้ชีวิตคู่กี่ปีแล้วคะ
เข้าปีที่สิบแล้วครับ
สิบปีแล้วนะ
พอถึงวันนี้มีอะไรอยากจะบอกกันและกันบ้างให้น้องกายเริ่มก่อน
เอ่อ ไม่อยากจะบอกฮารุว่า ทุกวันนี้เนี่ยบางทีเนี่ย หนูชอบคิดว่าหนูเนี่ย คุณค่าน้อยลงตรงที่ว่าไม่ได้ทำงานแล้วไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่อยากจะบอกว่าการไม่ได้ทำงานหาเงินแบบนั้นน่ะไม่ได้หมายความว่าไม่ได้มีคุณค่าเลย อยากจะบอกว่า สิ่งที่หนูทำอยู่ทุกวันนี้คุณค่ามันมากกว่าหาเงินเยอะแล้วมันเหนื่อยกว่าการ หาเงินอีกเยอะคือ ถ้าให้สลับกันพี่กายก็ไม่สลับ
ก็ฟังดูจะซึ้งดี เออเห็นเสียงหัวเราะของน้องแล้วได้ยินเสียงหัวเราะของฮารุแล้ว
นี่เขาจะน้ำตาไหลอยู่แล้วนะแล้วอยู่ดีๆก็หักมุมมา
จริงๆคือถ้าสลับได้อะพี่กายก็ไม่สลับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าสิ่งที่หนูทำอะ พี่กายไม่สามารถทำได้แน่นอนแต่ ถ้าเราสลับกันสิ่งที่พี่กายทำอะหนูทำได้ อืมหนูชอบคิดว่าตัวเองอาจจะแบบ เก่งไม่มากหรืออะไรเงี้ยจะบอกว่าหนูเป็นคนที่เก่งแบบ ที่สุดแล้วเออ
เฮ้ย
ไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เคยได้เลยโถ
ไม่เคยได้ยินเลยเขาไม่เคยพูดอย่างนี้เลยไม่เคยชื่นชื่นชมหนูเลยนะ
อ๋อชื่นชมค่ะชื่นชมชื่นชม ชื่นชมแต่ว่าประเด็นนี้คือเหมือนแบบไม่ไม่ไม่เคยได้คุยกันเพราะว่าแบบสมัยก่อนอย่างที่บอกแบบทำงานอย่างเดียวอะไรเงี้ยพอวันหนึ่งพอเราไม่ได้ทำงานเราแบบ แบบพูดตรงๆคือเหมือนไม่ได้หารายได้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกเหมือนคุณค่าของเรามันอาจจะแบบ มัน มันหายไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเคยคิดเอาไว้ว่าแบบ
ขอบคุณครับ
อ๋อน้องไม่ต้องอะค่ะกายไม่ต้อง
อ๋อ
เคยคิดเอาไว้ว่าแบบเออเราเราแบบเป้าหมายของเราคือแบบเออหาเงินหาเงินหาเงินอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ไม่ได้หาเงินได้เราก็แบบคือ
อุ้ยแต่จริงๆนะงานที่หนูทำมัน
มหัศจรรย์มาก
มันสูงค่ามากจริงๆ
ใช่
ค่ะแล้วฮารุล่ะคะอยากจะบอกอะไรพี่กายบ้าง
โอ้ยไปไม่ถูก ก็ จริงๆก็ ทุกวันนี้ก็ มีมีความสุขมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คิดว่าตัวเองไม่น่าจะเลือกผิดตัดสินใจผิด เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีใครถามว่า แบบ วันหนึ่งอยากให้ลูกโตมาเป็นแบบใครอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นพี่กายแบบนี้แหละเพราะเรารู้สึกว่าเขาลูกจะโตมาแล้วต้องมี role model ที่ดีอะ แล้วคนข้างๆหนูคิดว่าพี่กายเป็น role model ที่ดีมากสำหรับลูกถ้าลูกโตมาเป็นแบบนี้หนูก็ไม่ไม่ไม่เสียใจไม่ผิดหวังอะเพราะว่าแบบ ก็ เติมเต็มทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูรู้สึกว่าเวลาอยู่กับพี่กายหนูเป็นแบบ เป็น better version ของตัวเองอะเป็นเป็นฮารุในเวอร์ชันที่ดีกว่า เวลาแบบอยู่กับใครก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยเออขอบคุณที่คอยสนับสนุนหนู ถึงแม้ว่าความมั่นใจหนูจะไม่ค่อยมีมากอะไรเงี้ยแต่ก็แบบเธอก็ค่อยๆเติมขึ้นมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากๆ
น่ารักที่สุดเลย พี่ไม่ค่อยเห็นคนบอกรักกันในรูปแบบนี้เนาะ ไม่มีคำว่ารักอยู่ในนั้นเลยนะคะแต่ฟังดูแล้วนี่คือความรักที่มากที่สุด ที่คนสองคนให้แก่กันและกันได้เพราะฉะนั้นพี่เชื่อแล้วล่ะว่าเรื่องอายุไม่ได้มีความจำเป็นกับการใช้ชีวิตคู่เท่าไหร่นักโดยเฉพาะคู่ของหนู นะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เหมือนฮารุจะมีคำถามอะไรสักอย่างนี่อยากรู้เลยใช่ไหม
อยากถามอะไรพี่อ้อยพี่ฉอด
เออ
อ๋ออยากถามพี่อ้อยพี่ฉอดเพราะว่าฮารุเนี่ยเป็นแบบ เออ เคยได้ยินว่าผู้หญิงต้องมีเสน่ห์ปลายจวักต้องดูแลบ้านต้องทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยกวาดบ้านถูพื้นอะไรอย่างเงี้ยรู้บอกเลยเป็นคนทำกับข้าวไม่ได้เลยแบบไม่เป็นเลย
เรื่องนี้เลยเห็นไหม
กวาดบงกวาดบ้านซักผ้าอะไรเงี้ยก็ไม่ถนัดอย่างเงี้ย เลยแบบอยากรู้ว่า มันสำคัญมากไหมฮารุต้องกลับไปฝึกไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหนูต้องหันไปถามตรงนู้นนี่ไงคนที่จะบอกว่ามันสำคัญหรือเปล่าคือคนที่เราอยู่ด้วยว่าคือใคร เพราะพี่เชื่อว่าแต่ละคู่ไม่เหมือนกัน
อืม
ผู้ชายแต่ละคนเขาคงให้ความสำคัญกับ สิ่งที่เราทำไม่เหมือนกันแต่วันนี้มันอยู่ที่คนที่เราอยู่ด้วยแต่หากว่า เขามีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นแบบนี้หรือเปล่า
พี่ว่าอันหนึ่งอย่างตะกี้น้องบอกว่าการเลี้ยงลูกของแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน สูตรของการเลี้ยงลูกไม่มีใครใช้ได้ทั้งโลกแบบสูตรเดียวกันพี่ว่าสูตรนี้ก็เหมือนกัน พี่ว่าสิ่งที่มหัศจรรย์มากของหนูคือผู้หญิงทุกคนค่ะที่เก่งที่สุดคือผู้หญิงที่ทำให้บ้านมีความสุข จนพ่อบ้านรู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ก้าวเข้ามาในบ้านแล้วเขามีความสุขไม่ได้เกี่ยวกับว่าหนูทำอาหารอร่อยที่สุดไหมผู้หญิงบางคนทำอาหารไม่อร่อยเลยแต่ฉันมีอาหารอร่อยเพื่อสามีฉันโทรสั่งได้
อืม
ฉันทำให้เธอมีความสุขมีความสบายใจ พี่ว่าตรงนั้นสำคัญกว่าเยอะมันไม่ได้มีสูตรว่าเป็นภรรยาที่ดีต้องหนึ่ง สอง สาม สี่ถึงจะมีเสน่ห์ มันมีโอ้โหอีกต้องเป็นพันๆเรื่อง และผู้หญิงบางคนไม่ได้มีทุกเรื่อง
ใช่
แค่มีบางเรื่องคนข้างๆก็มีความสุขแล้ว พี่ว่าเท่าที่นั่งคุยกับฮารุฮารุจะมีบางมุมที่รู้สึกถึงความไม่มั่นใจในตัวเองในหลายๆเรื่องในแต่ละช่วงวัยของตัวเองพี่ว่าวันนี้น้องมั่นใจได้เพราะถ้าเกิดว่าน้องไม่ได้มีดีน้องจะไม่มีคนดีคนนี้อยู่ข้างๆหนู
อันนี้คือดีแล้วเหรอคะ
ดีแล้ว
เอาพี่ว่าดีแล้วเป็นพ่อของลูกด้วย
ตอนตอนนี้เปลี่ยนเราเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
อันนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เอาเปลี่ยนแล้วเป็นคนดีแล้วโอเค
เออ
เออนะคะและเป็นพ่อของลูกด้วย
ค่ะ ค่ะใช่
นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องมั่นใจถึงที่สุดแต่ขอให้มั่นใจและเห็นคุณค่าของสิ่งที่น้องมีและดูแลอย่างดีที่สุดละกัน
ได้
นะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณนะ
นะค
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ะ
ค่ะ
คำถามสุดท้ายเดี๋ยวนี้เขายังเลทไหมฮะ
น้อยลงมาแล้วค่ะ
ไม่ที่ถามคำถามนี้เพราะว่าทุกคนจะได้สามารถสบายใจถ้าจะจ้างงาน
อืม
จ้างอะไรคะพี่
ไงครับ
อ่า
โอ้
โนน
ครับผม
โหปิดท้ายตรงนี้แหละ
โอ้ คือ จ้างผมได้ครับ
ไม่ต้องห่วงนะคะมีฮารุโทมีมีฮารุไม่ใช่โทจิกมีฮารุจิกถึงที่นอนเลย
ครับ
ไม่สายแน่นอนวันนี้สายไหมคะ
ไม่สาย
อ่า
ฝากฝากเนื้อฝากตัวพี่ฉอดก็ได้
ก็ฝาก ฝากครับผม ผมไม่ได้ของานอะไรหรอกครับ
ครับผม เช้งเช้งสองห้าหกหนึ่งละครเพียบทั้งปีจ้า ครับผมนะฮะ
แล้วผมเฮฮาสนุกสนานครับน่ารักครับ
ไม่ได้ฝากงานก็บอกเราไม่ได้ฝาก
เอา
ไม่ได้ฝาก
จริงๆนะเป็นเป็นคู่ที่น่ารักมากจริงๆแล้วโดยเฉพาะตอนที่ให้บอกความรู้สึกต่อกันและกันอ่ะอ่านก็ไม่คิดว่าเขาจะบอกในมุมนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมันเป็นมุมที่ ที่เป็นเป็นมุมที่ละเอียดอ่อนมากและเป็นมุมที่แสดงให้เห็นเลยว่า
ใช่
เขาใส่ใจอยู่
อืม
ในในสิ่งที่เขารู้ว่าอยู่ในใจของเรา
ค่ะ
นะแล้วก็ผมว่านี่แหละคือสิ่งที่สำคัญมากยิ่งกว่าคำว่ารักซะอีกคือการแสดงออกแล้วก็การใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วนี่เป็นอีกหนึ่งคู่ซึ่งมาเปิดใจที่นี่นะฮะ แหมเสียดายเลยไม่ได้เห็นทั้ง
สาม
สามกุมาร
สามเออ
กุมาร
ครั้งหน้านะ ได้ได้ครับ
นี่เขาจองครั้งหน้าแล้วนะ
ข้างหน้าข้างหน้า
เขาจองครั้งหน้าแล้วนี่ปิดอู่ยังหรือจะมีสี่กุมารไหม
ได้ ไม่ผมทำหมันแล้ว
ทำมันแล้ว
อ๋อเหรอโอเค
ใช่
ค่ะ
โอเคงั้นสามกุมารพอแล้วนะ
สาม
สามพอ
ค่ะ
ครับผมก็ไปติดตามได้นะฮะกุมารทราเวลนี่ขายให้ทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
โอ้โหไข่แน่นมากจริงๆ
ครับผมขอบคุณสำหรับแขกรับเชิญของเรานะครับกายรัชชานนท์และฮารุครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
นะคะ
ครับขอบคุณคร
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ับ
สัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมติดตามกันนะฮะสำหรับ Club Friday Show ของเรานะครับผู้หญิงคนนี้ซึ่งจะบอกว่า ข่าวคราวของเธอก็เยอะมากเหมือนกัน ในหลากหลายแง่มุมหลายคนมองว่าเธอแรงมากในใจผมผมพูดถึงชื่อนี้ขึ้นมาผมก็รู้สึกว่าเธอเป็นผู้หญิงแรงมาก
อืม
แต่เธอจะมาเปิดใจรวมถึงพูดถึงความรักแบบไม่กักใดๆทั้งสิ้นกับจิ๊บปกฉัตรห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคร
ครับผัมลาคุณผู้ชมแล้วครับสวัสดีครับ
บ
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะ
ครับ
พี่อันค่ะ
เซลฟี่
พี่อันค่ะ
ขอเซลฟี่เซลฟี่กล้องพี่ฉอด
พี่อันหน้าใหญ่ พี่อันเป็นคนที่พร้อมจะหน้าใหญ่ เย้
เย้
ขอบคุณมากสนุกมากค่ะ
ครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะคะน้องๆขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณครับ
จริงๆก็ ไม่ได้ไม่ได้คิดเอาไว้อะว่าว่าพี่กายเขาจะแบบ บอกความในใจอะไรที่มันแบบมันตรงใจข้างในเราอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้พูดให้เขาฟังแต่เขาก็เหมือนแบบอาจจะสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ยก็ซึ้งมากแล้วก็รู้สึก คุ้มค่ามันมันเหมือนแบบ เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยบวกกับคำแนะนำของพี่อ้อยพี่ฉอดก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นเนี่ยแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นด้วยก็ ก็รู้สึกอิ่มเนาะมันแบบเออดีใจอะไรเงี้ย
ผมว่าจากที่ผมได้พูดไปว่าแบบในเรื่อง ในเรื่องของแบบความสำคัญของการรับบทเป็นแบบแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มัน ระหว่างที่ผมพูดผมก็เอ๊ะ ผมไม่เคยพูดเรื่องนี้กับเขาเลยนี่นาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเรื่องแบบนี้นี่สำคัญมากเลยที่น่าจะให้เขารู้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งดีใจที่วันนี้ได้โอกาสที่จะบอกเขาเออแล้วก็ดีใจด้วยที่เขาแบบ การตอบรับจากสิ่งที่เราบอกไปอะครับเป็นเป็นอะไรที่ เขาต้องการและเขาอยากที่จะรับฟังมาตั้งนานแล้วแต่บางทีเราอาจจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้เนี่ยบางทีเนี่ย หนูชอบคิดว่าหนูเนี่ย คุณค่าน้อยลงตรงที่ว่าไม่ได้ทำงานแล้วไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่อยากจะบอกว่าการไม่ได้ทำงานหาเงินแบบนั้นน่ะไม่ได้หมายความว่าไม่ได้มีคุณค่าเลย อยากจะบอกว่าสิ่งที่หนูทำอยู่ทุกวันนี้คุณค่ามันมากกว่าหาเงินเยอะแล้วมันเหนื่อยกว่าการ หาเงินอีกเยอะคือถ้าสลับได้อะพี่กายก็ไม่สลับ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าสิ่งที่หนูทำอะ พี่กายไม่สามารถทำได้แน่นอนแต่ ถ้าเราสลับกันสิ่งที่พี่กายทำหนูทำได้ อืมหนูชอบคิดว่าตัวเองอาจจะแบบ เก่งไม่มากหรืออะไรเงี้ยจะบอกว่าหนูเป็นคนที่เก่งแบบ ที่สุดแล้ว
ก็นี่แหละคือความรัก